กม FPS เป็นหนึ่งในประเภทเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุด เพราะฉะนั้นเกมที่โดนเกลียดก็จะถูกสาปส่งกว่าเดิมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม First Person Shooter ที่ผู้เล่นรักมากที่สุด VS เกลียดมากที่สุด เริ่มด้วยเกมจากซีรีส์เกม FPS ที่ผู้คนเล่นมาหลายชั่วอายุคน แต่ตอนนี้ทำให้ทุกอายุเกลียด Call of Duty Black Ops 7 จาก Treyarch and Raven Software เกมจากแฟรนไชส์ยักษ์ใหญ่ Call of Duty ที่ควรจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ก่อนจะถูกดึงปลั๊กชีพจรรอยร้าวแรกนั้นเริ่มมาจาก Call of Duty Modern Warfare 3 ที่เกมได้ปล่อยมาในแคมเปญที่ทำเหมือนเสร็จครึ่งเดียว ถ้าอยู่ในครัวเนี่ยก็คือเนื้อยังดิบอยู่เลย วนมาในปัจจุบันกับ Black Ops 7 ที่เมื่อทุกคนได้เห็น trailer นั้นไม่ใช่ความเกลียดหรือความชอบที่เข้ามาในหัว แต่คือการเปิดกลับไปเช็คดูว่า trailer ถูกเกมเหรอ เกมสงครามเนื้อเรื่องทหารภารกิจสมจริงเข้มข้นได้กลายเป็น Resident Evil ฉบับทีมู กลายเป็นเกมที่ตัวละครมีการพัฒนา Character Development ที่ก้าวกระโดด อย่างเช่นแฟรงค์วูดทหารผ่านศึกจากเวียดนาม กลายเป็นคนแก่มากความรู้ในรถเข็น แล้วภาคนี้เขาเป็นอะไร อ๋อเขากลายเป็นปีศาจต้นไม้ยักษ์ที่กินแมลงวัน พัฒนาก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว เกมได้ละทิ้งตัวตนของ Call of Duty ไปอย่างสิ้นเชิง การนำตัวละครเก่าๆ มายำไม่เหลือชิ้นดี ซึ่งการทำแบบนั้นก็ต่อมาด้วยเนื้อเรื่องที่ไม่เข้ากับภาคก่อน ตัวละครที่กลับมามีชีวิตได้ยังไงไม่รู้ gameplay ที่กลายเป็นเกมผสมระหว่างทหารเรื่องลึกลับและซอมบี้ ดูรกและปวดหัวเวลาเล่น ยังไม่พอด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณไม่สามารถกด pause เกมระหว่างแคมเปญได้ ไม่ต้องเข้าห้องน้ำกันเลยเวลาเล่น และถ้าคุณ AFK เกมก็จะเตะคุณออกทันที ถึงแม้คุณจะเล่นแบบ Single Player Lobby ก็ตาม จากนั้นก็จะเป็น Butterfly Effect เพราะเกมไม่มี checkpoint คุณจะต้องเริ่มเล่นมันใหม่ Boss fight ที่กลายเป็น Attack on Titan แต่น่าเบื่อและยิงอย่างเดียว จบลงด้วยการใช้ AI ของเกมที่ผู้เล่นนั้นได้เป็นรางวัลจากการเล่นเกม ทั้งที่ผู้เล่นขอ Chat GPT บ้านตัวเองทำก็ได้ มันแย่ถึงขนาดคอนเกรสทำการสืบสวนการใช้ AI ของบริษัท ในขณะที่ศิลปินของบริษัทนั้นโดนปลดตลอดเวลา ทั้งหมดนี้เกมราคาเกิน 2,000 บาท เกมได้กลายเป็นเกมที่ได้รับรีวิวแย่ที่สุดของซีรีส์ ต่างกับภาคที่เป็นหนึ่งในภาคที่คนรักมากที่สุดของซีรีส์กับ Call of Duty Black Ops 2 จาก Treyarch ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดของคนเล่นเกมนี้คือระบบ Multiplayer Black Ops 2 นั้นถือเป็นหนึ่งในภาคที่ทำโหมดทะเลาะกับเพื่อนในทีมนี้ได้ดีที่สุด ถึงแม้จะเป็นสถานที่ในอนาคต เกมยังคงความคลาสสิกสมจริงของเกม Call of Duty แต่มีการ add อาวุธที่เพิ่มความสนุกฟีเจอร์ต่างๆ ที่จนถึงปัจจุบันยังใช้อยู่ การยิงปืนต่างๆ การสไลด์คล่องตัวลื่น ระบบ customize ปืน perk อิสระเป็นอย่างมาก map ที่น่าจดจำโหมดซอมบี้ที่ถึงแม้เริ่มต้นได้ค่อนข้างหายนะ แต่จบลงด้วย map ที่หลายคนให้เป็น map ซอมบี้ที่ดีที่สุดกับด่านคุกแคมเปญที่เป็นรากฐานใหม่ให้กับเกม ทั้งการตัดสินใจมีผลต่อตอนจบ ตัวละครที่น่าจดจำภารกิจแม้แต่หน้าเมนูเนี่ยยังเป็นเราถูกมัดกับเก้าอี้เลย จะมีใครมาตีเป้าแบบเจมส์บอนด์ไหมเนี่ย เกมได้รับรายได้มากกว่า 500 ล้านดอลลาร์ในเพียงแค่วันแรก เป็นภาคที่คนรักไม่เหมือนกับเกมต่อมาที่เป็นสุดยอดความล้มเหลวกับ Redfall จาก Arkane Studio เกม FPS Vampire ที่ได้มีอายุเกมไม่ถึง1ส่วน1,000 ของ Vampire ด้วยซ้ำเกมได้ต้อนรับคุณก่อนเลยด้วย cutscene ที่เป็นภาพนิ่ง ถ้าอยากเห็นการเคลื่อนไหวเนี่ยคุณต้องขยับคอมที่บ้านเอาเอง ทั้งที่ trailer เนี่ยก็เป็นแอนิเมชันของตัวละครที่บ้างก็แข็งบ้างก็ไม่มีเลยอย่างการ heal ศัตรูที่เหมือนดื่มเลือดไม่พอไปเลี้ยงสมอง ทั้งคนและแวมไพร์การโจมตีของศัตรูนั้นกลวง NPC ที่ยืนเคารพธงชาติอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน พูดด้วยก็ไม่ได้ศัตรูที่เหมือนกันซ้ำแถม AI เนี่ยแย่สุดๆ ยืนดู AI งงๆเนี่ยสนุกกว่ายิง และสุดท้าย bug และ glitch ที่ทรมานผู้เล่นในอีกระดับ ทั้งกดสิ่งของไม่ได้หรือศัตรูที่ทะลุกำแพง ทั้งหมดเป็น Open World ที่ไร้ชีวิตเกมขาดทุนย่อยยับทำให้สตูดิโอต้องปลดคนออกกว่า 70%คนนั้นเกลียดมากเพราะเกมยังห่างไกลกับคำว่าเสร็จ ต่างกับเกมที่โลกกว้างเช่นกัน แต่ครองทุกอย่างในช่วงที่ปล่อยตัวอย่าง Apex Legends จาก Electronic Arts เกม FPS Battle Royale ที่นำความแตกต่าง และเป็นหนึ่งในเกมประเภทที่ดีที่สุด เกมได้นำเสนอระบบมากมายเข้ามาทั้งการผสม Legend ต่างๆ ที่มี skill เอกลักษณ์เป็นของตัวเองทำให้การต่อสู้ตื่นเต้นมากขึ้น ปืนที่มีหลายประเภททั้ง Heavy Light Shotgun โดยมีมากกว่าหนึ่งแบบให้เลือก สภาพแวดล้อม map ที่มีลูกเล่นเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มระบบ movement ให้เข้ากับ Legend ที่มี skill ต่างๆ อย่างการสไลด์นำไปสู่ tech มากมาย ที่ถ้าศัตรูใช้เมื่อไหร่เนี่ยรู้เลยว่าไอ้นี่ควรเลี่ยงการต่อสู้ด้วย นี่มัน pro player ชัดๆ 500 ชั่วโมง player แน่นอน เป็นการผสาน Battle Royale Hero Shooter ในรูปแบบ FPS ที่ลงตัวเป็นอย่างมาก การเพิ่มเนื้อเรื่องของตัวละครที่ทำให้คนนั้นต้องติดตาม ดีไซน์ที่ออกแบบมาได้เป็นเอกลักษณ์บางตัว ถือว่าเป็น Battle Royale เกมที่ต่างกับเกมอื่นที่ประเภทเดียวกันมากในยุคนั้น เกมมีผู้เล่นทะลุ 50 ล้านคนเพียงแค่เดือนเดียวแซงหน้าแม้แต่คู่แข่งอย่าง Fortnite ผู้เล่นรักในความสดใหม่และเอกลักษณ์ที่เกมพามา คนละเรื่องกับเกมที่นำมาแต่ความซ้ำซากและหายนะกับ Concord จาก Firewalk Studio สุดยอดเกมที่ได้ถูกจารึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในหรือเกมที่ล้มเหลวมากที่สุดแล้วตลอดกาลรุ่นหลานเนี่ยก็ควรจะจดจำเอาไว้ โดยจุดเริ่มต้นของปีศาจในคาบเกมนี้ มาจากต้นทุนสร้างเกมที่จ่ายไปมากกว่า 400 ล้านดอลลาร์ในการพัฒนา หนึ่งในเกมที่ต้นทุนสูงที่สุดตลอดกาล พัฒนานานกว่า 8 ปี สตูดิโอที่มีนโยบาย Toxic Positivity แม้แต่ผู้นำฝ่ายดีไซน์ ยังระบุตัวเองและบังคับให้คนอื่นเรียกตัวเองว่า Professor ทั้งหมดนี้จะมีปัญหาอะไรได้ล่ะ ทุกคนคงรู้คำตอบกันอยู่แล้ว เกมเปิดหมัดฮุกก่อนเลย โดยการประกาศว่าเกมนั้นเป็นเกมออนไลน์เท่านั้นแต่ต่างกับเกมอื่น ไม่ใช่ด้าน gameplay แต่เป็นการขายเกมในราคา 40 ดอลลาร์ หรือราวๆ1,200 กว่าบาท ทั้งที่คู่แข่งเกมประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น free to play ทั้งนั้น ในช่วง beta ที่เกมเปิดทดสอบให้คนเล่นฟรี ผู้เล่นต้องพบกับมหาคลื่นหายนะที่ซัดมา เริ่มจากดีไซน์ตัวละครที่น่าเกลียดมากๆ เหมือนไปหยิบชุดเสื้อฟรีมาจากห้างแถวบ้าน เป็นเกมเดียวที่ผมมั่นใจได้เลยว่าใครออกแบบก็ดีกว่าตอนนี้แน่นอน แล้วก็ตามมาด้วยฝันร้ายของเกมเมอร์สรรพนามตัวละครมันหนักถึงแม้แต่ตัวละครหุ่นยนต์ยังมีสรรพนามเลย gameplay ที่ทั่วไปงั้นๆเป็นอีกแค่หนึ่ง hero shooter ธรรมดา แล้วถ้าตัวละครเป็นแบบนี้ก็คงไม่มีใครอยากเล่น กลายเป็นเกมที่ไม่มีใครสนใจ ในช่วง beta ที่เกมปล่อยให้คนเล่นฟรีก่อนเกมจริงจะขาย ถึงแม้จะจ้างโปรโมทเหมือนเงินเหลือ ผู้เล่นนั้นอยู่เพียงแค่หลักพันใน Steam ซึ่งนั่นไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย เมื่อเกมปล่อยตัวอย่างสมบูรณ์เป็นอย่างที่ทุกคนคาด ตัวละคร gameplay ทุกอย่างล้มเหลวนำไปสู่สิ่งที่จะถูกจดจำไปอีกชั่วอายุคน ผู้เล่นนั้นมีไม่ถึง 1,000 คนด้วยซ้ำใน Steam คอนเสิร์ตพี่ตูนยังมีคนเยอะกว่า เกมได้ถูกปิดตัวทันทีหลังจากปล่อยเพียงแค่ 2 อาทิตย์ สตูดิโอผู้สร้างโดนปิดแบบสมบูรณ์โซนี่เผาทุกหลักฐานแทบไม่ทัน สูญเสียเงินไปเต็มตัว เป็นตำนานเกมกันเลย ตรงกันข้ามกับอีกเกมที่เป็น 5v5 Hero Style FPS เช่นกัน แต่คนรักกับ Valorant จากค่าย Riot Game เกมแนว Tactical Shooter ที่ได้มีการผสาน Hero Shooter เข้ามา ซึ่งในตลาดที่ยังแทบไม่มีในตอนนั้น ตัวละคร agent ที่มีเอกลักษณ์และดีไซน์ที่น่าสนใจน่ามอง ยกเว้นผมของ Phoenix เขาไปตัดร้านเดียวกันหมดเลยมั้งเดี๋ยวนี้ skill ตัวละครแต่ละตัวที่หลากหลาย ต้องมีสักตัวที่คนเล่นนั้นชอบ และสิ่งสำคัญที่สุดถึงแม้จะมี skill ulti มากมาย เกมยังคง core หลักความเป็น Tactical Shooter skill ผสานเข้ากันได้ดีมาก ไม่มีด้านไหนกดดันด้านไหนเกินไป แต่ก็ทำให้เกิดการเล่นที่แปลกใหม่ ปืนที่ยิงเข้ามือนอกจากนั้นยังเป็น Free to Play ที่ใช้สเปคคอมน้อยกว่าเกมส่วนมากในปัจจุบัน เป็นเกมที่ครองวงการ e-sport ในช่วงปล่อยตัว และมีผู้เล่นสูงมากตั้งแต่ beta คนละอย่างกับเกมที่เป็นเพียงแค่เกมที่สร้างมาเป็นก๊อปปี้จากอีกเกมหนึ่ง แต่แย่กว่ามาก Hunt Down the Freeman จาก Royal Rudius Entertainment ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผู้พัฒนาได้บอกว่าเกมนั้นจะเป็นภาคต่อของเกมชื่อ Half-Life แต่เป็นเพียงแค่การต่อแบบกาวตาช้างติด เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกันจริงๆ คล้ายๆ fan-made เกมที่ถ้าคุณเจอ bug เมื่อไหร่เนี่ยคุณไม่ต้อง report เลย ผู้พัฒนารู้อยู่แล้วต้อนรับตั้งแต่ตอนคุณเข้าเกม แถมยังมี achievement สำหรับ bug ด้วยซ้ำขณะนี้คงไม่ต้องพูดแล้วว่า bug ในเกมนั้นจะเยอะขนาดไหน ทุกอย่างของเกมนั้นมาจากเกมอื่น ระบบที่ดีบ้างแย่บ้างผลัดกันไป สุ่มกันเอาเอง โลกด่านที่ว่างเปล่ามากในบางส่วนของ map ถ้าเอาระยะทางที่คุณต้องวิ่งในเกมเอามาเทียบกับชีวิตจริงเนี่ยคุณคงวิ่งไปถึงเมืองจีนแล้ว เกมไม่มีคำแนะนำอะไรทั้งสิ้น คุณต้องใช้สัมผัสที่ 8 ของคุณเพื่อหาเป้าหมายของเกมเอง ทั้งที่ map ใหญ่มาก เสียงพากย์ที่ทรมานมาก ระบบปีนที่ไม่ work ขนาดเกมที่กินเกือบ 40 กิกะไบต์ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย ทั้งหมดเหมือนเป็นเพียงแค่ mod ที่สู้ Skyrim ไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ดันไม่ฟรี คนเกลียดขั้นสุดตรงข้ามกับเกมที่เป็นต้นแบบให้กับเกมนี้ ผู้คนล้วนรักกับ Half-Life จาก Valve Corporation เกม FPS ปะทะเอเลี่ยนเริ่มจากเนื้อเรื่องก่อนเลย เนื่องจากเกมนั้นนำเสนอระบบที่ไม่มีcutscene เป็นการเซตฉากที่เรายังควบคุมตัวละครอยู่ ในขณะที่เนื้อเรื่องนั้นดำเนินไปเรื่อยๆ คุณจะเดินไปกระโดดบนโต๊ะระหว่างการคุยแบบตึงเครียดก็ได้ ซึ่งนั่นทำให้เกิดการเล่นที่ immersive มาก ทุกอย่างถูกถ่ายทอดออกมาจากมุมมองของคุณ โลก sandbox ที่คุณจะเล่นยังไงก็ได้ พร้อมกับระบบแรงโน้มถ่วงที่ในสมัยนั้นเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์รับใช้ในสมัยนี้ เป็นนวัตกรรมใหม่ คุณสามารถหยิบได้แทบทุกอย่างใช้ยังไงก็ได้ gameplay design ที่แม้แต่เล่นในสมัยนี้ก็ยังสนุก เกมขายไปมากกว่า 2 ล้านก๊อปปี้ในเพียงแค่ปีเดียวทำรายได้ไปหลายพันล้านดอลลาร์ อย่างกับเกมนั้นสมจริงและ immersive มากเกือบที่สุดแล้วในเกม FPS ไม่เหมือนกับเกมสุดท้ายที่เป็นจุดด่างพร้อยของแฟรนไชส์ Battlefield 2042 จาก DICE Studio เกมที่เห็นความสำเร็จของ Apex เป็นลาบูบูอยากมีบ้าง ได้พยายามเปลี่ยน Battlefield ให้เป็น Battle Royale เกม ก่อนจะทำการตัดสินใจยกเลิกกลางการพัฒนา หลังตื่นจากความจริง ทีมงานที่ถูกให้เวลาพัฒนาเพียงแค่ 15 เดือนไม่ต้องนอนอีกแล้ว เมื่อเกมปล่อยผลนั้นแสดงออกมาในทันที เกมมีบั๊กที่ถึงขั้นเรียกว่ามหาศาล สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในหลายด้าน ตามมาด้วย crash ที่บ่อยมาก คอนเทนต์ที่ขาดหายไป เกมไม่มีกระทั่งตารางสกอร์ที่คุณใช้flex เพื่อนเวลายิงได้ Voice Chat ก็หายไป ดีไซน์ map ที่ทำใหญ่มากอย่างกับเป็น Open World แต่กลับไม่มีอะไรเลยในนั้น โล่งสุดๆ อัปเดตที่delay ตลอดเวลา กว่าจะแก้ได้นั้นเกมก็ได้ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดความน่าอับอายของซีรีส์เรียบร้อยแล้ว เกมล้มเหลวถึงขนาดสุดท้ายบริษัทนั้นก็ต้องไปโทษ Halo กับโควิดเพื่อกู้หน้าตัวเอง จนผู้เล่นนั้นอยากไอใส่มากๆ ไม่เหมือนกับเกมสุดท้ายที่ยังคงมาตรฐานซีรีส์กับ Counter Strike 2 จาก Valve เกม FPS ที่มีผู้เล่นมากที่สุดทำไมเกมที่เริ่มมาจากเพียงแค่mod ของผู้พัฒนา 2 คน ถึงกลายเป็น top เกม FPS ได้ gameplay ที่มีความตรงไปตรงมา ไม่มีอาวุธพิเศษ skill พลังของตัวละครทั้งสิ้น เป็นการเล่นที่ใช้ความสามารถสูงเพียงเท่านั้น ผลตอบแทนก็สูงตามมา เป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไม e-sport ของเกมนั้นถึงนิยมเป็นอย่างมาก ฐานแฟนที่แข็งแกร่งมากจากการที่เกมไม่ตามเทรนด์มีทั้ง mod workshop skin ที่ราคาแพงยิ่งกว่ารถไม่ได้ประชดของจริงทำให้เกิดตลาดที่กดดัน เกมที่มีคนเล่นมากที่สุดใน Steam เป็นหลักฐานที่ดีที่สุดแล้วของคนรักในเกมนี้ที่คงที่มากๆ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเกม First Person Shooter ที่คนรักมากที่สุด VS เกลียดมากที่สุด ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้เป็นวันที่ดีของดีที่สุด